เดี๋ยวเราก็จะทำตัวตัวไส้นะครับที่จะเป็นไส้ของ ทาโก้ของเรานะครับก็อุ่นกระทะให้ร้อนดีนะฮะใช้น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลยตัวเครื่องของเรานะครับเราก็จะมีไส้กรอกโชริโซซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากตัวไส้นะครับลงไปผัดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีอะไรอีกเรามีผักชีนะฮะผักชีผมก็ใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะดังนั้นเด็ดแต่ส่วนของที่เป็นใบๆนะครับก้านเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็ซอยครับผม เรียบร้อยนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็เอา ต้นหอมซอยนะครับ สำหรับไส้กรอกโชริโซนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปผัดให้สุกก่อนนะฮะในน้ำมัน หั่นครึ่งแล้วก็บีบเนื้อลงไปได้เลยครับ กดๆนิดหนึ่งนะครับให้เนื้อเขาแตกเป็นชิ้นเล็กๆครับ การใช้ไส้กรอกโชริโซเนี่ยนะครับเหมือนทำให้เราประหยัดเวลาครับประหยัดเวลาในเรื่องของการปรุงนะฮะเราไม่ต้องมาสับเนื้อหมูเองเราไม่ต้องมานั่งคิดถึงว่าเอ๊ะเครื่องปรุงรสเราจะใส่อะไรยังไงดีนะครับ ในการทำอาหารนะครับ พลจะมีเครื่องครัวที่ติดครัวไว้เนี่ยหลากหลายรูปแบบครับอย่างเช่นแบบว่ากระทะ non-stick กระทะที่เป็นสเตนเลสนะครับอย่างเมนูเนี้ยเวลาที่เราใช้ non-stick เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นครับเหมือนอย่างนี้นะครับเวลาที่ผมใช้อุปกรณ์ที่เป็นสเตนเลสนะครับกับกระทะ non-stick ของหัวม้าลายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าจะบอกว่าเขาสามารถทนการขีดข่วนได้อย่างดีทีเดียวนะครับที่สำคัญครับกระทะรุ่นนี้พลมีหลายไซส์หลายขนาดมากจะใช้กับเตาไฟฟ้าจะใช้กับเตาแก๊สจะใช้กับเตา induction ได้หมดเลยอ่ะในขณะเดียวกันนะครับผมจะอุ่นกระทะหัวม้าลายอีกใบหนึ่งนะครับอุ่นไว้เพื่อเดี๋ยวเราจะย่างตัวแป้งทาโก้ให้ร้อนนิดหนึ่งครับเราจะคั่วตัวไส้กรอกนะครับให้หมูเขามีความแบบ crunchy มีความเกรียมนิดๆนะครับส่วนประกอบที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีกุ้งมีสับปะรดมีกระเทียมนิดนึงนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ใส่หอมใส่ผักชีลงไปก็เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวพลก็จะนำแป้งตอร์ติยานะครับซึ่งมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ห่อสีแดงๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะนำลงไปย่างทีละแผ่น อ่าไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรทั้งสิ้นเลยลองดูนะครับตัวไส้กรอกของพลเนี่ยครับเห็นไหมฮะ น้ำมันของเขาก็จะออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ กุ้งลงไปครับตามด้วยกระเทียม และก็สับปะรด ชิมก่อนนิดนึงนะครับค่อยปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับ ตัวไส้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดไฟเอาออกจากความร้อนแล้วก็ใส่ส่วนประกอบของผักชีต้นหอมลงไปครับอ่าผมเอามาใส่ข้างนอกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปให้เขาโดนความร้อนมากๆนานๆเดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับแล้วก็ไม่อร่อยในขณะเดียวกันนะครับเราบ้านเราเราไม่มีพริกแบบเม็กซิกันนะครับเราใช้พริกชี้ฟ้าสีเขียวได้ครับซอยเป็นแว่นๆครับผม มะนาวนะฮะ มะนาวก็เอาไว้เสิร์ฟคู่กันเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้กุ้งของพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาดูที่แป้งของเรานะฮะ แป้งนะครับเราก็เอาลงไปจี่ในกระทะให้พอร้อนดีนะครับพอร้อนแล้วเราต้องรีบพับนะฮะเดี๋ยวมันจะพับไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะหล่ำปีซอยลงไปนะครับ ตักตัวไส้ใส่ลงไปครับ พริกชี้ฟ้าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โรยหน้าด้วยผักชีอีกเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยครับเสิร์ฟกับมะนาวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นรสชาติแบบเม็กซิกันที่คุณผู้ชมก็สามารถทำในครัวของตัวเองได้ครับ